คือทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่า Buddha Bless เนี่ยเห็นแว็บแรกนะ จะรู้สึกแปลกแล้วก็ปั่น พอฟังทุกอย่างแม่งจริงจังไปทุกเรื่องเลย
อ่า
ไอคอนเซปต์เนี้ยคอนเซปต์นี้มันเริ่มจากยังไงอะอุ๋ย
อ่าอ่า
เห็นสันดานกูยังกูได้เริ่มมาแม่งกลายเป็นพูดเรื่องจริงจังเฉยเลยอะนิสัยเราถ่ายโต้ว่าเวลาเขาประชุมกันจริงจังอะ
โอ้โหแม่งพาออกไปไหนก็ไม่รู้
ก็ชอบไร้สาระโดยไม่รู้ตัว
เวลาตั้งใจจะคุยจริงจังอ่ะ
อ่าอ่า
มัน
จะไร้สาระ
ต้องบอกอีเหี้ยมึงพอก่อน อย่าเข้างานก่อน
จริงแต่เวลาเขาคุยเล่นเขาอยากให้เฮฮาจริงจัง
เข้างานก่อน
เมื่อกี้ก่อนที่เข้ารายการอ่ะมึงคุยอ่ะเอาแบบนั้น
จัง อ๋อ
นั้น
ถ้าเอาแบบนั้นน่ะ
ปิดไมค์ตรงไหนครับ
เอาแบบนั้นก็เฮฮาจริงแต่กูว่าไอ้ปิ๊ดอาจจะต้องยุบวง
เออ
กูอาจจะต้องมีคนเข้าไปอยู่ในตารางด้วยคนชอบเข้าใจว่าตั้งชื่อ
โอ้
Buddha Bless มาแล้วว่ามาเขียนเนื้อเพลงให้แบบมีความพุทธด้วยเลยด้วย
เออ
ถามไอ้โต้งตอนตั้งชื่อวง
เล่าพี่โต้งเล่า
ตอนที่มึงไปตั้งชื่อวงกันมาก่อนตอนนั้นผมฟังวงญี่ปุ่นเยอะ Mighty Crown ไอ้นี่ว่า Mighty ยุง ไม้ตียุง
คือผมไม่ตียุง
อ๋อไม้ตียุงอ๋อไม้ตียุง
มีแบบ God bless you เงี้ยด้วยความเป็นคนเอเชียคนไทยอะไรเงี้ยBuddha bless ก็ดีนะพรพระมงคลดี
พี่ตุลเพิ่งมาใหม่ๆอพาร์ตเมนต์คุณป้า ว่าแม่งอพาร์ตเมนต์คุณป้ายังดังได้
ไอ้สัส
แม่งเกี่ยวอะไรกับชื่อวงวะ
จริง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 
ใช่ป่ะ แม่งเกี่ยวอะไรกับชื่อวงวะ
จริง
แบบแม่งอยู่ที่เพลงปะวะแบบ
เอ อ